ในชุดผ้าปูที่นอนมักจะมีทั้งปลอกหมอนหนุนและปลอกหมอนข้าง อย่างเช่น อันนี้นะคะเป็นผ้าปูที่นอนที่ใช้กับที่นอนที่กว้าง สามฟุตครึ่งซึ่งในหนึ่งชุดของผ้าปูที่นอนอันนี้สังเกตที่ตัวเลขตรงนี้นะคะ ในหนึ่งชุดผ้าปูที่นอนอันนี้จะมีผ้าปูที่นอนรัดมุม สามฟุตครึ่ง หนึ่งผืนและปลอกหมอนหนุนหนึ่งใบ ตัวเลขเป็นเลขสาม อันนี้จะหมายความว่าภายในหนึ่งชุดจะมีผ้าปูที่นอนที่กว้าง สามฟุตครึ่ง หนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนหนึ่งใบและปลอกหมอนข้างหนึ่งใบ เช่นเดียวกันนะคะ กับลายการ์ตูนลิขสิทธิ์ของ toto ตรงข้างล่างนี้จะเป็นเลขสาม ก็หมายความว่าในสามชิ้น นั่นก็คือจะมีผ้าปูที่นอนกว้าง สามฟุตครึ่งรัดมุมหนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนหนึ่งใบและปลอกหมอนข้างหนึ่งใบ คุณลูกค้าดูตรงนี้นะคะ ในหนึ่งชุดของผ้าปูที่นอนกว้าง สามฟุตครึ่ง หนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนหนึ่งใบค่ะ แล้วก็มีปลอกหมอนข้างหนึ่งใบ อันนี้จะไม่ได้เขียนเลขสามนะคะ แต่จะมีข้อความเล็กๆอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าสังเกต หรือเหมือนอย่างของ Fountain เขาจะมีข้อความบอกเอาไว้นะคะ ในชุดผ้าปูที่นอนอันนี้จะมีผ้าปูที่นอนรัดมุมขนาดกว้าง สามฟุตครึ่ง หนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนหนึ่งใบและปลอกหมอนข้างหนึ่งใบ ลายการ์ตูนก็เช่นเดียวกันนะคะ ผ้าปูที่นอนรัดมุม สามฟุตครึ่ง หนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนหนึ่งใบและปลอกหมอนข้างหนึ่งใบ Jessica Tencel ห้าร้อย เส้นด้าย จะมีข้อความอยู่ด้านล่างตรงนี้ ผ้าปูที่นอนรัดมุม สามฟุตครึ่ง หนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนหนึ่งใบและปลอกหมอนข้างหนึ่งใบ ผ้าปูที่นอนที่นอนนอนสองท่าน ซึ่งก็จะมีขนาด ห้าฟุตและ หกฟุต อันนี้เป็นของ toto จะมีสี่ชิ้น จะมีผ้าปูที่นอนกว้าง ห้าฟุตรัดมุมหนึ่งผืน ใช้กับที่นอนหนาได้ถึงสิบนิ้ว ปลอกหมอนหนุนสองใบและปลอกหมอนข้างหนึ่งใบ เป็นลายการ์ตูนมีสี่ชิ้น จะมีผ้าปูที่นอนกว้าง ห้าฟุตหนึ่งผืนรัดมุม ปลอกหมอนหนุนสองใบและปลอกหมอนข้าง ตรงนี้จะเป็นเลขห้า หมายความว่าในหนึ่งชุดของผ้าปูที่นอนอันนี้มีห้าชิ้น ก็คือจะมีผ้าปูที่นอนกว้าง ห้าฟุตรัดมุมหนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนสองใบและปลอกหมอนข้างสองใบ Fountain นะเขาจะเป็นข้อความในหนึ่งชุดจะมีผ้าปูที่นอนรัดมุมกว้าง ห้าฟุตหนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนสองใบค่ะ แล้วก็ปลอกหมอนข้างสองใบ ลายการ์ตูนเขาจะมีสัญลักษณ์ติ๊กถูก แสดงว่าอันนี้ผ้าปูชุดนี้จะกว้าง ห้าฟุตรัดมุม ปลอกหมอนหนุนสองใบ ปลอกหมอนข้างสองใบ อันนี้เป็นของ Fountain ลายการ์ตูนลิขสิทธิ์ Jessica เขียนไว้เลย อยู่ด้านหลังผ้าปูที่นอนที่กว้าง ห้าฟุตรัดมุมหนึ่งผืนปลอกหมอนหนุนสองใบค่ะ แล้วก็ปลอกหมอนข้างสองใบ Jessica Tencel ห้าร้อย เส้นด้าย ความจะอยู่ด้านล่าง ซึ่งจะบอกว่าในชุดผ้าปูที่นอนอันนี้นะคะ จะมีผ้าปูที่นอนกว้าง ห้าฟุตรัดมุมหนึ่งผืน ใช้กับที่นอนหนาได้ถึง สิบสาม นิ้ว จะมีปลอกหมอนหนุนให้สองใบและปลอกหมอนข้างสองใบ กว้าง หก ฟุต toto ปูที่นอนอันนี้นะคะ ภายในมีสามชิ้น ปูที่นอนรัดมุมกว้าง หก ฟุต หนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนสองใบ แต่ถ้าเป็นสี่ชิ้น ผ้าปูที่นอนกว้าง หก ฟุตรัดมุมหนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนสองใบและปลอกหมอนข้างหนึ่งใบ ลายการ์ตูนลิขสิทธิ์หนึ่งชุดจะมีสี่ชิ้นผ้าปูที่นอนรัดมุมหกฟุตใช้กับที่นอนหนาสิบนิ้วหนึ่งผืนปลอกหมอนหนุนสองใบและปลอกหมอนข้างหนึ่งใบชุดนี้มีห้าชิ้นก็จะมีผ้าปูที่นอนกว้างหกฟุตรัดมุมหนึ่งผืนปลอกหมอนหนุนสองใบและปลอกหมอนข้างสองใบฟาวเทนกว้างหกฟุตรัดมุมนะคะใช้กับที่นอนหนาถึงสิบสามนิ้วปลอกหมอนหนุนให้สองใบและปลอกหมอนข้างสองใบลายลิขสิทธิ์ค่ะเขาจะติ๊กถูกไว้ที่เลขหกผ้าปูที่นอนกว้างหกฟุตรัดมุมหนึ่งผืนปลอกหมอนหนุนสองใบและปลอกหมอนข้างสองใบ Jessica หกฟุตเลขหกอันนี้คือกว้างหกฟุตรัดมุมแล้วก็มีปลอกหมอนหนุนสองใบปลอกหมอนข้างสองใบซาตินจะมีเลขหกแล้วก็ขีดคือหกฟุตอันนี้หมายความว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนที่กว้างหกฟุตรัดมุมปลอกหมอนหนุนสองใบและปลอกหมอนข้างสองใบอันนี้เป็นทิวลิปแจ็คการ์ดผ้าปูที่นอนรัดมุมค่ะกว้างหกฟุตใช้กับที่นอนหนาได้ถึงสิบสี่นิ้วภายในหนึ่งชุดจะมีปลอกหมอนหนุนสองใบและปลอกหมอนข้างสองใบแต่ละยี่ห้อแต่ละแบบไม่เหมือนกันอาจจะต้องรบกวนช่วยสังเกตหรือช่วยดูนิดนึงนะคะขอบคุณมากค่ะ